เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิบแบบัตนะครับผมวันนี้เราก็จะมา solo rank นะครับกับการรีวิว skin ใหม่นะครับ Days in Millada Rook นั่นเองนะครับผมนี่
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
บอกเลยว่า Rook นี่นานๆ จะมี skin นะครับ <laughs> เอ้ยเท่ดีนะเอาตรงๆมันก็ดูไม่แย่อยู่นะ skin นี้นะครับผม ก็ skin นี้เนี่ยไปเติมคูปองมามันก็ได้แล้วนะครับเก้าคูปองนะครับ นี่เล่นเซตนี้นะครับเป็น Broken ดีกว่าแบบเกมนี้นะครับผม rune เราเอามาเป็น Onslaught นะครับ เจาะร้อยนะครับผมแล้วก็เป็น Assassinate พลังโจมตีนะครับ Dragon นี่เอาหนักๆนะครับผม มา ก็เอาจริงๆ Rook เนี่ยถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่แก้ทางพวกแกร็กพวกแบบซีซีหนาๆได้ดีมากนะครับ พวกลิงเนี้ยสู้ได้นะ เอามาเจอได้นะครับผม แต่ถ้าเจอต่อเยอะๆสามตัวขึ้นไปนี่ สู้ยากนะครับ นะ ฟาร์มไป ฟาร์มช้าอยู่เหมือนกัน <laughs> ฟาร์มก็ไม่ช้าเท่าไหร่หรอกนะครับผม แต่แบบว่ามัน ใช้เวลา มาหน้าแตกโอ้โหมีฟิกว่ะ มาไอ้ไบค์อืม ไปไหน อืมโอ้โหมันยังจะข้าม ไปไหนครับผม <laughs> นี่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  โจ๊กเกอร์ไม่ได้เรายิงไม่ได้นะครับโจ๊กเกอร์ยิงไม่ตาย เอาจริงๆมันแพ้ทางตัวที่แบบ พิ้วๆเนี่ยคือแพ้นะครับผม ถ้าไปเจอแบบว่าฝั่งตรงข้ามพิ้วๆเกินสามตัวเนี่ยฆ่าฆ่าใครยากนะครับลุกเนี่ย แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามเป็น fighter สักสองสามตัวขึ้นเนี่ย เล่นง่ายนะครับตัวพิ้วๆน้อยนี่เล่นง่ายอ่ะไม่ได้ไม่ได้ผมตีไม่ได้ว่ะ ผมเดินโจ๊กเกอร์สองตายเลยนะ <laughs> ช่วงนี้โจ๊กเกอร์แรงจัดๆไม่รู้เป็นไร เออ
โจมตี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูลูอี้ลูอี้ โอ้โหนึกว่าสไลด์ท่าสองโดน โอ้โหโจ๊กเกอร์มันโคตรแรงนะครับ เมื่อกี้นี้ถ้าผมสไลด์สุ่มโดนลูอี้นี่บอกเลยว่ามันวูบแน่นอน กดท่าหนึ่งแล้วอัดหน้าไปเต็มๆไม่ตายนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มา ธนูฟ้ามาแล้ว อย่างน้อยก็มีดูดเลือด ล่อมาเลยเพื่อนล่อมันไหม มันจะตาย อ่ะเรียบร้อยอืมลูอี้อืม เอ้าลูอี้ตายระหว่างกลับบ้านเนี่ย <laughs> ผมนึกว่ามันรอดนะเอาจริงเมื่อกี้นะครับ เออ มาผมกำลังจะขึ้นเป็น โบเคนนะครับผม บอกเลยตัวบางๆนี่ หน้าแตกแน่นอน เจอผมยิงระยะประชิดนี่ เกินครึ่งหลอดแน่นอนนะครับ เพราะมันเจาะแรงจัดจัด <laughs> ลูอี้นี่เฮ้ยลิง ปึ๊บโอ้โหครึ่งหลอดอืมยิงโอ้โหมัน โอ้โหลิงแม่งเอ้ย <laughs> ล่องหนหนีไปแบบชิวๆล่อมันไหมรอเลี้ยว รอเลี้ยวมันล่อจริงครับผมอันตีอืมอัดหน้าหนึ่งที รอเลี้ยวได้คิว มาดิครับโอ้โหแล้วมันมากันสาม <laughs> มันตามวาร์ปอันตีลูอี้มาครับผม มาตีนี่ก่อนนะเพื่อน ผมว่าได้ป้อมไหมได้ป้อมไหม ได้ป้อมเจ้าครับ ปึ๊บโอ้โหครึ่งหลอดครับผม <laughs> มาดิไบ มาดิครับ อืมอืม โอ้โหมีฟิก ถ้าไม่มีฟิกนี่เมื่อกี้ก็ว่ากะเอาท่าหนึ่งยัดต่อเลยนะครับ ไม่เป็นไร อิกกี้มันไม่มี flicker แล้วนะครับ ตอนนี้เรา assist ไปสามฆ่าไปสามนะครับผม ผมว่าเดี๋ยวผมไปยิงลิงหน่อยดีกว่า คือพยายามกดท่าหนึ่งแล้วแบบว่าให้วิ่งเข้าไปใกล้ๆนะครับ ยิ่งใกล้เท่าไหร่ยิ่งแรงนะครับผมสำหรับลูกนะครับ ด้านบนสามตัวเฮ้ยซีซีซี ลิกเตอร์เข้าทำงานให้หน่อยลิกเตอร์ เฮ้ยไอ้ลิงตัวนี้ วูบครับผมโบเคนมาแล้วครับตอนนี้หน้าไหนใครก็ได้ครับ ตัวแตกไปอีกหนึ่งครับผม อืม แตก <laughs> โคตรแรง ผมบอกเลยได้เข้าใกล้นี่คือยิงไส้แตก ไม่ได้นะเลือดเท่านี้ผมโดนโจ๊กเกอร์สองตายเลยนะครับ โดนจรวดทีเดียวตายเลยนะ รีบตีครับผม เกมกำลังนำ <laughs> เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นโอมิอาร์มนะครับ เพราะว่าเรากดท่าหนึ่งปุ๊บ ยิงอัดหน้าหนึ่งทีนี่คือ วูบนะครับ มาด้านล่างคีปดันเมื่อกี้ลิงอยู่กลางเออบน map บน map ลิงมันเดินมานะ ลิงมันเดินมานะ ปึ๊บครึ่งหลอด โคตรแรงผมบอกเลย ยิงไส้แตกของจริง โอเคตอนนี้โอ้โหโจ๊กเกอร์มันฆ่าเอาเหมือนกันนะเนี่ยมันเอาเรื่องเหมือนกันครับโจ๊กเกอร์ รีบตีครับผม รีบตี แต่เอาจริงลุกเนี่ยเอ้ยตีไม่ตายเฉย เกือบไปแล้ว มา เอาให้แรงจัดๆไปเลยนะครับผมเกมนี้ เพื่อนเราตายอีกแล้วเพื่อน ลิงลิงลิงเฮ้ยลิงกับลูอี้ อันตีแล้วครับ มันไปไหนลิงปึ๊บ หน้าแตกครับผม ได้ไหมได้ไหม ตีป้อมไปหนึ่งทีครับผม เพื่อนเราลุยแล้ว ถอยก่อนไหม คือปัญหาคือตอนนี้เนี่ย ผมต้องหนากว่านี้หรือไม่ก็แบบว่าล้วงได้มากกว่านี้นะครับ เพราะว่าฝั่งเรามันเอาจริง ซี ซี ไม่มีเลยนะ <laughs> คือมันมีแค่แบบว่าแบบ ซี ซี แบบจับหรือว่าสตันนี่ไม่มีนะครับผม มีน้อยมาก มีแค่ลิกเตอร์งัดให้อะไรประมาณนี้นะครับ รู้ก็เลยก็ต้องแบบว่า ต้องเข้าไปรับตีหน่อยนะครับเกมนี้ มา มารีบตีเพื่อนรีบตี รีบตีเลยเพื่อน ลูอี้มาเปิดอันตีว่ะเฮ้ยก็มาดิครับหน้าไหนจะมาหรือเปล่า เพื่อนเราเข้าแล้วตรงนี้โจ๊กเกอร์แตกมันมาตรงอันตีวาร์ปลูอี้ครับผม ไอ้ไบค์ เอาประตูลูอี้ปิด <laughs> เรียบร้อย ไอ้ไบค์ จะกลับบ้านกลับไม่ทันครับผมประตูวาร์ปปิดก่อน เดี๋ยวนะ มันเหลืออิกกี้นะครับผมอิกกี้นี่ ต้องโดนผมสักทีแหละจริงๆลูอี้ ประตูวาร์ปไปแล้ว เอาไหมเอาไหม ไม่ได้ว่ะลูอี้นี่มันแรงเหมือนกันนะเนี่ย ดาบแดงมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวขึ้นเป็นก่อเกิดนะครับ รีบตีรีบตีไปละ แย่งแดงแล้วไปละ เฮ้ยลิงลิง โอ้โห กระตุกไปหนึ่งทีครับผมหน้าลั่นโยกไปดีครับ อิกกี้ หน้าโยกครับผม อืมโจ๊กเกอร์โดนไปนิ้ววูบเหมือนกันนะเมื่อกี้แบบยังไม่ประชิดนะโจ๊กเกอร์ เอาดิ ผมบอกเลยอยากใครใครอยากเข้ามาตีผมนี่หัวแตกนะครับ <laughs> ลิง ลิงมาแล้ว เมื่อกี้นี่เอาจริงอยากฆ่าลิงมากนะแต่ลิงมันหนีเราง่ายอยู่นะครับ เฮ้ยลิงฟิกนะเมื่อกี้ รอเลยรอเลยเพื่อน รีบตีครับผม เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมาช่วยหน่อยเพื่อน เนี่ยตัวเราเนี่ยเอาจริงแอบบางเหมือนกันนะครับ โดนมังกรตีไปนี่ ไม่มีดูดเรื่องนี่แย่ เรียบร้อยครับผมป้อมกลาง แป๊บเดียวแตกครับผม โอ้โหโจ๊กเกอร์แม่งโคตรแรง <laughs> จะโหลดอะไรของมันวะเนี่ยเฮ้ย อีกแป๊บนึงสองร้อยโกมีก่อเกิด เดี๋ยวบูให้เพื่อนเดี๋ยวบูให้ มาก่อเกิดมาแล้ว เพื่อนเราลุยจัด ป้อมป้อมป้อม เข้าให้เพื่อน อืมโอ้โหโจ๊กเกอร์มีท่าสอง ถอยละ ตีป้อมไปหนึ่งทีหนีครับผม เดี๋ยวมันไบมันมา <laughs> ไม่ได้เลยโจโจ๊กเกอร์นี่ความจริงผมน่าจะฆ่าได้หลายรอบแล้วนะโจ๊กเกอร์เนี่ยถ้ามันแบบ ไม่มี skill อมตะนะครับ เฮ้ยลิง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  ไปไหนครับผมนั่นขนาดระยะไกลนะครับผมบอกเลย <laughs> รีบตีไหมเพื่อน ต้องรอให้เอลสูมาช่วยตีว่ะ เพราะว่าฝั่งเขาก็ ลูอี้ลูอี้เกิดแล้วนะครับ ไม่ได้ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง ต้องโซน dark โซน dark ครับผม ลูอี้ลูอี้เปิดประตูไปไหนจ๊ะ <laughs> กดท่าหนึ่งตีทีเดียวครึ่งหลอดไปแล้วนะครับผม นี่คือพลังของการเจาะเกราะนะครับ รีบช่วยตีเร็วเพื่อนตีหน่อยเพื่อน อิกกี้มาอิกกี้มา อุ้ยผมตาย เกือบตายครับผม โคตรบาง ผมว่าออกเป็นดาบดูดเลือดดีกว่าไหม The Beast ไป โอเคมา เพื่อนเราปล่อย ดาร์กเลนกลาง เพื่อนเรามันฆ่าได้หมดเลยว่ะตอนนี้ <laughs> สิบสองคิวครับผมตอนนี้ ยิงหัวแตกหมดผมบอกเลยไอ้โจ๊กเกอร์ อือหือยังจะมีฟิก เมื่อกี้ลูอี้เลือดน้อยอยู่นะ ไม่ต้องกลับบ้านลูอี้ โอ้โหมันมีอมตะอีกแล้ว เคียวมาเคียวมาตีบ้านเลยครับ เดี๋ยวไม่จบ <laughs> คือเอาจริงเกมนี้นี่ ฝั่งเรามันก็เล่นดีกันกันอยู่นะครับผม แต่เกมนี้ก็ carry แก้ทางลูไอตัวลูกนี่ก็โจ๊กเกอร์ก็เป็นตัวหนึ่งนะที่แก้ได้สบายมากนะครับ เพราะว่าเราเข้าไปมันก็กดท่าสองเราก็ตีไม่ได้แล้วนะครับผม แต่ถือว่าเป็น ตัวหนึ่งที่สู้ fighter พวกนี้ได้ดีนะครับสำหรับลูกนะครับผมไปลองเล่นกันได้นะ rune เจาะร้อยนะครับผม บอกเลยว่ายิงทีเดียวนี่หน้าวูบนะครับ นี่เซตประมาณนี้นะครับผมมีโอมิอาร์มนะครับมีโบเคนนะครับ อ่ะไปลองดูกันได้นะสำหรับรูคนะครับผมทำ damage มากสุดเลยเกมนี้ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ